หลายๆท่านคงมีภาวะที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่แบบเรื้อรัง หรือที่เคยได้ยินกันว่าโรคออฟฟิศซินโดรมกันใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่บางคนทำไมเอ่ย รักษาไปเท่าไหร่ก็ไม่หายปวดสักที พอรักษาหายก็มีอาการปวดเรื้อรังกลับเข้ามาอีกนะคะ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ การที่เรารักษาอาการปวดออฟฟิศซินโดรมไปแล้ว แต่ก็ยังปวดกลับมาอีก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีภาวะที่เรียกว่าหลังค่อมค่ะ หลังค่อมเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ภาวะหลังค่อมนะคะ เวลาที่เรานั่งทำงานเนาะ คอมันจะยื่นไปข้างหน้า ไหล่ก็จะงุ้มเข้า พอไหล่เรางุ้มเข้าไปด้านหน้าอย่างนี้เนาะ กล้ามเนื้อทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเกิดการ หดเกร็งมากกว่าปกติ แทนที่มันจะได้ยืดออก วันนี้นะคะก็เลยจะมีท่าบริหารที่จะช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านหน้า ทำให้หลังเราเนี่ยยืดตรงได้มากขึ้นค่ะ เพื่อลดอาการปวดเรื้อรังที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมค่ะ ท่าที่1นะคะ เอามือประสานกันไว้ที่ศีรษะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หุบแขนเข้า กางออกให้สุด หุบแขนเข้า กางออกให้สุด นับเป็น1ครั้งค่ะ ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะ 1 2 3 4 ท่าที่2นะคะ เอามือนะคะ เท้าสะเอวนิ้วโป้งหันไปด้านหลังนะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น กางศอกออกให้สุดเหมือนเดิม หุบ กางศอกออกให้สุดนะคะ นับเป็น1ครั้ง 2 ทำทั้งหมด10ครั้งค่ะ ท่าที่3นะคะ เอามือตั้ง ให้ขนานกันกับพื้นแบบนี้นะ หลังจากนั้นกางออกให้สุด หุบเข้า นับเป็น1ครั้งค่ะ ทำให้ครบ10ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 4 นะคะ ยกมือขึ้น แตะบริเวณขอบสะบักนะคะ มืออีกข้างหนึ่งดึงบริเวณข้อมือ ดึงขึ้น 1แล้วผ่อน ครั้งที่ 2 ดึงแล้วผ่อน จะตึงบริเวณข้างๆลำตัวด้วยนะ 3 4 ทำทั้งหมดจนครบ 10 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนฝั่งนะ